ฟังใจ
วางมาข้างนะ
เอาวิ่งออกไปเลยครับ
มาตัดแล้วบอกด้วยโบ
เดี๋ยวจะอมตะแล้วจะอมตะแล้วแม่
เอาวิ่งออกไปเลยครับป้า
แม่รอก่อนโบวิ่งช้า แม่โก้วิ่งวิ่งวิ่ง
ขวาครับขวาครับ
แม่
มาตีก่อนเลยเว้ย
ใครใบเราอ่ะมีคนใบเราอ่ะ
โอ้ยมันมาตีก่อน
เลนโซ่มันยิงโม่อะ
แต่แล้วเลนโซ่อ่ะ กลับมา
ระวังครับฮาเดสมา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 แมวมาฮาเดสมา
ฮาเดสมาฮาเดสมา
ตายแล้วครับฮาเดส9-2ครับ
ฮาเดสหรือนัน
ไอ้นันไอ้นันไม่ใช่ไอ้นัน
กี้ฮาเดส
สองสกิลไม่ตาย
ไอ้
ลืมอัดคลิป
โอเคมาต่อขึ้นกลางมาครับใครมีขุดขึ้นกลางมาเลยครับ
ชาลิงมาแล้วชาลิง
ฮาเดสมาฮาเดสมาฮาเดสมา
40,000เอง
11-8ครับ
เฮ้ยแม่งมา
7-9เว้ยวันนี้มันวิ่งเร็วจังวะ
ปีกไงปีกดำไง
ถ้าแม่ไม่ไหวก็ออกตีเลยนะ
เอาพระมาใบพระมาใบช่วยด้วย
ขอไล่ครับนิก
มันแช่โบแล้วอะ
น้องโทษ
12-10นะครับฝั่งนู้นมันลงมาแค่7คนมั้ง
มันมาใบโบแล้วอะ
ฝั่งนู้นลงไม่เยอะนะ
ฝั่งนู้นลงไม่เยอะนะระวังแต้มขาดนะ
ด้วย
มีไรมุดครับมีไรมุดเข้ากล่อง
ไม่มีแบ็คยูเลียนนะไม่มีแบ็คยูเลียนนะ
มีพายในฐานหรือเปล่ามีพายในฐานหรือเปล่า
ไม่มี
15เห็นแต้มตอนเนี้ย
เอ๊ะไอที่ปั่นๆนั่นใครอ่ะตะลิ่งเหรอ
นัน
ไม่ไอชุดคล้ายๆนอนทีอ่ะเฮ้ยแต้มมันนำนะ
แต้มมันนำนะครับระวังด้วยนะ มัน20นะ
มันลง7คนเองนะ
โอ้21 18
ขอหน่อยครับขอขุดหน้าฐานหน่อย ครับ
มีใครยังไม่ได้ไล่มั้งคะ
ใคร
ใบพังแล้วอ่ะ
ใครมีเห็นมันมุด บ้าง
ใบ
ใบ
ไอ้นี่มา
ใบแล้วใบแล้ว
21 10 21 24
22 24ครับ
ไล่
มุดได้มุดเลยนะครับ
เขาบอกฝั่งนู้นถ้าตีตัวหลับไม่ต้องตี
ได้
มันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วฮาเดสวิ่งมาแล้ว
ไหลใจมาไหลใจมา
ฮาเดสวิ่งมา
ไอ้สัตว์โดนใบ
25 25
เฮีย
27 25ครับ
จอยระวังหลัง
บอมไม่ต้องเกาะแล้วนะงวดนี้มุดอย่างเดียวเลย
ก็ออกเลยออกตีเลย
มันมีพระมาป่ะล่ะ
มีพระคนเดียว
มีพระครับมีพระโดนใบโดนใบใบแมนโดนใบเข้าไปในฐานละ
ฮาเดนมาฮาเดนมาจอย
ขุดหน่อยครับขุดหน่อยขุดหน้าฐานเลยครับ
อยู่หน้าฐานครับ
อยู่ในบ้านเต็มเลยครับมันรอบัฟอยู่ในบ้านครับมันรอบัฟอยู่ในบ้าน
ใบพาแล้วใบพาแล้วใบพาแล้ว
ไล่แล้วไล่แล้วติมไล่แล้ว
ใบอ่ะ
แม่งใบคน
โดนใบพระอยู่หน้าของมันน่ะ
มองไม่เห็นมันเลยอ่ะ
30 ต่อ 28ครับเอ้ยในฐานนะครับ
ใช่พี่บอม
เต็มเลยในฐานมันเต็มเลยในฐานมันเต็มเลยไปในฐานมันเลยครับ
โดนใบ
โบอยู่พี่หน่อยครับ
ตามมาสองคนตามมาสองคน
นำแล้วนำแล้ว
33 ต่อ 5 33 ต่อ 28ครับหมงตีได้เลยหมงตีได้เลยโอเคเยี่ยม35 30ครับ
ติมโลให้ติมเหรอ
ขุดแล้วครับ
ถอยทุกคนถอยครับทุกคนถอยแล้วถอยแล้วมุดไว้ครับมุดไว้มุดไว้
จะดิ้นก็อยู่ 3,000
พระมาพระข้างบน
ครับ
ของแต้มหรือเปล่า sorry
ฮาเดสฮาเดส
ใบ
ใจ
ไปแล้วไปให้แล้วหนูน้ำ
3733ครับ3733พระไม่ต้องไปตีมันแล้วใบแล้วทิ้งเลย
พระใบหลับแล้ววิ่งหนีเลย
ใบหลับแล้วทิ้งมันไว้ตรงนั้นเลย
ครับ
ตีพระเยี่ยมครับแมว40 33ครับจับพระนะทุกคนไม่ต้องตีพระนะพระไปจับพระแล้วก็ไอ้นี่เลยไม่ต้องให้มันขยับอ่ะ
อยู่ไหนหมดวะ
ฮาเดสวิ่งมา
ฮาเดสมาครับฮาเดสมา
ฮาเดสวิ่งมาฮาเดสวิ่งมา
มันใบวิ่งไปแล้วโดนไล่เนี่ย
มันไหวแล้วโดนวิ่งโอริโมครับ
ใบพระแล้วหนึ่ง
จ้าจ้า
ตายยังวะครับ
วางไอติมมิสเตอร์ไปแล้ว
มุดไว้มุดไว้ครับมุดไว้ทุกคนมุดไว้
อันมาครับ
อะไรนะคะพี่บอม
อันมานันมานันมา
ส่วนตี้พี่บอมออนตัวไหนอะ
ดันตายครับมุดไว้ครับมุดไว้
แต้มมันติดกันห้าได้
41เท่ากันนะ
43ครับของเรา43ครับ
อ๋อ
43ครับฝั่งเรา43นะครับ
42 4 3 4 2
จิมมาแล้วครับจิมมาจิมมา
ได้แล้วได้แล้ว
เลโซ่ตายแล้วเลโซ่เลโซ่ฐานเลโซ่ฐาน
เลนโซ่ตายครับ
บอมอยู่ไหน
ขอบคุณหน้าฐานหน่อย
คิวแหลก
ขอบคุณเลยจ้ามาเตอร์ฮาเดสมาครับ
ชวนตี้ไปอ่ะพี่บอม
ควายไม่ตาย
4 6 4 6 เข้าครับ4 6 เข้าครับเดนโซ่มาครับเดนโซ่มา
โหฮาเดสเก็บหมดเลย
อย่าเมออย่าเมออย่าเมอ
ป้าแม่
มุดไว้มุดไว้มุดไว้มีอะไรมุดไว้
พี่น้ำมาโอเคโอเคมาละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
มัน48
น้ำรีมานะให้แล้ว
มันน
ฝั่งมันนำครับฝั่งมันนำ
เห็น4947ครับ
เดี๋ยวฮาเดสให้พาเก็บได้ปะ
ใบสวย
หลับมันอะจอยจับมันแล้วให้มันอยู่ในฐานนะได้ปะ
ฮาเดสมา
เนี่ยฮาเดสมาแล้วจับให้มันอยู่ในฐานได้ปะไม่ต้องไปยิงมันอะ
จับมันอยู่ในฐานนะเดวิลจับล็อกไว้เลยแล้วก็ปล่อยมันไป
ตายแล้ว
เดวิลจับล็อกแล้วไม่ต้องไปยิงมัน
ใครเข้ามา
ไอ้หมองไอ้หมอง
เอ้ยขยับออกมาขยับออกมาอย่ากองดิ
5 6 5 2
มาเฮ้ยแพนเนี่ยใจเย็นใจเย็นดีดีดีเล็กเล็กเดินหนีเล็ก
พาจับ
ฮาเดสฮาเดสฮาเดส
มา
ฮาเดสมาครับฮาเดสมาฮาเดสมา
ใครแช่เราอ่ะ
หมงมาครับหมงมา
เอา6เท่า
ออกไปยันครับออกไปยันครับตัวเวทออกไปยันครับตัวเวทออกไปยันครับ
หลับพาไว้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 
ไม่ต้องตี
ไม่ต้องตีพา
โอ้ย
ฮาเดสมา
5 6เท่ากันนะ
5 6 60ครับมัน60ครับ
เอาเชี่ย
โอ้โหมันเยอะ
โอ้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 
นี่เราถามเลย
ตัดหลับไม่อยู่
61 64
skill แม่ง bug อีกแล้วหาย
เออ
skill bug ทุก skill เลยอะ stun ได้ skill เดียว
6 2 6 5
6 4 6 4ครับ
ขอไล่หน่อยครับขอไล่หน่อยครับ
เย้ย68 64
ฮาเดสมา
ฮาเดสมาแต่เราปล่อยเดวิลไว้
หลับหลับเอาอีเหี้ย
โบโบตายบ่อยป่ะ
ไม่ตายค่ะ โบตายไปรอบหนึ่ง
ทางซ้ายทางซ้ายทางซ้าย
มุดไว้นะมุดไว้นะทุกคนมุดไว้นะ
อ้ายหลายใจ
มาแล้วมาแล้ว
หลายใจไปแล้วฮาเดสหลายใจไปแล้ว
6 7 7 1 6 8 7
มาแล้วมันต้องไกลมา
6971ครับ6971นะดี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 
โอ้โหโดนใบแก
ใบแล้วใบแล้ว
ยิ้มหวานโดนใบอ่ะ
ฮาเดสมาฮาเดสมาฮาเดสมาครับ
น้องอีฟมุดน้องอีฟ
แม่ง
ทำไมใบมันไม่ติดวะป้า
เอามาตาย
นะใจเย็นนะ
71 76
มามิเตอร์ไม่ตายกากว่ะ
73ครับ73เรา73นะ
73 76
มัน76นะ
ฮาเดส
เดมาฮาเดมา
ไหลใจมาไหลใจมา
มองข้างหลัง
เออรู้แล้วรู้แล้ว
ทำไมต้อง
รู้เลยบอมตีฮาเดส
ตีแล้ว
ฮาเดสตายแล้ว
ไล่แล้วตีมไล่แล้วล่ะแล้วตีมโดนไล่อยู่
เดินใบครับเดินใบมาแล้วครับ
นั่นไงอิม
มันอมตะโล่วิ่งมา
758 76 80
ป้าเบลอมตะไหม
โอ้ยโดนใบ ระวังมันวิ่งเข้าฐานอย่ายืนกอง
โอ้ยใจเย็นใจเย็น
ทุกคนมุดทุกคนมุดเกิดมามุดก่อนทุกคนเกิดมามุดก่อน
น้องอีฟมุด
พาวิ่งเข้าไปแล้วพากำลังวิ่งเข้ามา ฮาเดสวิ่งเข้าไปฮาเดสวิ่งเข้าไป หมูกำลังวิ่งเข้าไปครับ
เข้ามา
มันคลิกขวาชื่อกูไว้เหี้ย ป้าแม่ป้าแม่ไม่ต้องตีพระป้าแม่ป้าแม่เน้นสายกายครับป้าแม่
skill bug แบบว่าโอ้โหอลังการมากอะ
แค่กูนานจังเลย
ป้าแม่จะตายป้าแม่จะตาย
เชียเอ้ยโดนหลับในฐาน
แม่งคลิกชื่อ
บอมกลับมาบอมกลับมาบอมกลับมา
ไม่ทันละ84 88
วิ่งตามเลยครับเราวิ่งแบบมันไปเลย
ลองพระโดนใบอยู่
ใจเย็นครับ
ใจเย็นนำแล้ว
ดูด้วยนะโดนใบอยู่
88 88กับ89ครับ วิ่งเข้าบ้านเลยเดวิลเราอ่ะเดวิลเราวิ่งเข้าบ้านเลยวิ่งคืนเลย
อมตะวิ่งเข้าเลย
ป้าเบลป้าเบลป้าเบลวิ่ง
ดูด้วยนะใครเข้ามาบอกด้วยนะ
ไอ้นั่นน่ะไอ้ฮาเดสอ่ะ
มาตั้งไก่ มาตั้งไก่มา
มันตายยังมาฮาเดส
ตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
วิ่งไปซ่อนต่อโดนใบหนัก
92 91
ป้าเบลป้าเบลเลือดเลือด
94 91
94 92ครับ94 92ครับ
92เบาๆใจเย็นฮาเดส
มาฮาเดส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 มา
ใบพาแล้ว
ฮาเดสตายครับ
ใบพาไปแล้วใบพา
อีนันยังไม่ตายนันวิ่งออกไปแล้ว
95 92
ตาย
96 92ครับ96 92ใจเย็นนะใจเย็นนะมันวิ่งมามุดนะใส่มุมมุดรอเลย ฮาเดสวิ่งมาแล้วครับฮาเดสวิ่งมาอมตะตัวเองเลยครับใครมีอมตะอมตะตัวเอง
ได้พาไปแล้ว
ป้าแม่
98แล้วครับ
ป้าแม่ป้าแม่
โอ้ยโดน
ป้าแม่จะตาย
มานาหมดว่ะแป๊บหนึ่งนะ
ป้าแม่ป้าแม่โอ้โหหิวไม่ขึ้นหิวไม่ขึ้น ช่วยด้วยหิวป้าแม่ไม่ขึ้น
ใจเย็นๆใจเย็น
ใครเข้ามาบอกด้วยนะ
ๆระวัง
มันอยู่ในฐานแล้ว
99ครับวิ่งเข้าฐานเลยครับวิ่งเข้าฐานเลยโอลิมูตัวเดียว99วิ่งเข้าฐานเลย
โดนใบอ่ะ
เดวิลวิ่งเข้าฐานครับเดวิลวิ่งเข้าฐานครับ เยี่ยม
มาสเตอร์ฮาเดสครับ
ตลอด